เราสู้แต่บ่ได้นี่ทำมาลด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะใส่เสื้อสีเหลืองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ ที่เราจะนำสินค้าดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เราก็มาสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ เนื่องจากสองวันก่อนเราตัดชุดนะคะ ชุดเดทไม่อัดกาวมาขายหมดเกลี้ยงในภายในวันเดียวนะคะ แต่วันนี้เราเร่งรีบมากนะคะ ให้ช่างตัดมาให้นะคะ แล้วก็เราก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาเดิม แต่เป็นผ้ารุ่นพิเศษนะคะ ถูกมากมากนะคะ ถูกสุดๆเลยเราก็มาจัดโปรวันนี้ได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หกตัวเท่านั้นนะคะวรดาส่งไปสิบตัวแต่ได้มาก่อนหกตัวเนาะแต่วันนี้เราก็มาพร้อมนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ เป็นผ้าชุดเดทนะคะเดทไม่อัดกาวแต่วันนี้เรามีพิเศษนะคะ คือรุ่นใช้ผ้าสีตะกอนเนื้อนิ่มผืนใหญ่กว้างมากนะคะ จัดโปรให้ท่านเป็นผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ชุดละแปดร้อยบาทเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องดูนะคะผ้าตัวนี้ไม่เคยมีใครขายได้นะคะ ชุดละแปดร้อยปกติต้องขายชุดละหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ แต่วันนี้วรดาจัดโปรสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยติดกระเป๋าด้วยนะคะติดกระเป๋าใหญ่ใส่ได้นะคะ เป็นผ้าที่ไม่อัดกาวนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ชุดนี้เพียงแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทถ้วนนะคะ ขายพิเศษให้ท่านเลยนะคะแปดร้อยเป็นผ้าสีตะกอนเนื้อนิ่มมากนะคะ สินค้าของเรามีในคลิปนี้ทั้งหมดคือหกชุดเท่านั้นนะคะหกชุดนะคะหกชุดจริงๆนะคะ อันนี้เป็นใช้ผ้าสีตะกอนะคะผืนใหญ่ยาวนะคะเวลาต้องเลือกพิเศษนะคะนี่ค่ะ ดูดีๆนะคะนี่กระเป๋าใส่เงินใส่อะไรได้หลายอย่างนะคะ อันนี้อกสี่สิบแปดนะคะ number หนึ่งอกสี่สิบแปดเนาะสินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราปล่อยยอยไว้นะคะ แหวกข้างนิดนึงนะคะ รอบนี้เราก็ทำพิเศษมาแหวกสองข้างนะคะ รอบที่แล้วเราแหวกข้างเดียวเนาะ หรือแม่แม่ท่านใดที่ท่านอยากได้ไม่ได้ยอยก็สั่งวรดามานะคะ จะไปเก็บยอยมันออกให้นะคะ แต่ความยาวได้เท่าผ้านะคะ วรดาจะเอาออกฟรีให้นะคะ หากท่านต้องการเอาออกนะคะ แต่ไม่เอาออกก็น่ารักเก๋ไก๋นะคะ ใส่สบายนะคะ อกสี่สิบแปดนะคะ เพียงแปดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็มาตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นอกใหญ่พิเศษทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ อกห้าสิบนะคะ ดูกระเป๋านะคะ จริงๆผ้าผืนนี้ไม่มีกระเป๋าใส่ได้นะคะ ผ้าไม่พอ แต่วรดาใช้ผ้าที่วรดาเหลือจากตัดให้ลูกค้านะคะ มาถือมาแถมให้เลยนะคะ มาทำแต่งนะคะ สวยงามนะคะ ลายดอกอินทนิลเล็กนะคะ อกห้าสิบนะคะ ตัวนี้ใหญ่พิเศษนะคะ number สองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการทักมาเลยนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียงชุดนี้นะคะแปดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจัดโปรให้เลยนะคะแปดร้อยบาทจัดสุดๆให้เลยนะคะ กติกาของเราเหมือนเดิมนะคะ กติกาของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เราจัดโปรนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญ เราค่าสิค่าส่งเพียงห้าสิบบาททั่วไทยนะคะห้าสิบบาททั่วไทยนะคะ ท่านจะเอาหลายผืนก็ห้าสิบบาท เราตีเป็นรอบนะคะ นี่ค่ะงามมากนะคะ นี่สวยจริงๆนะคะ รับรองผ้าร้านวรดาไม่ได้เอาผ้าเก่ามาทำนะคะ เป็นผ้าใหม่ในร้านอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ จัดโปรเลยนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามนี้เป็นคอพิเศษคือคอวีนะคะสองชุดนั้นเป็นคอกลมนะคะ แต่คอวีไม่ลึกนะคะวรดาเอาพอดีนะคะ สวย อันนี้ก็อกห้าสิบเหมือนกันนะคะ อกห้าสิบใส่สบายนะคะ แม่แม่จ๋าถ้าท่านบอกว่าอกห้าสิบมันใหญ่ไปก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะผ้าตัวนี้มันซอฟต์นะคะแล้วยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ ใส่สบาย มันทิ้งตัวลงนุ่มมากเลยนะคะ เราก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดว่ามันจะใหญ่เกินไม่สวย มันไม่โครงเคลงนะคะ เพราะว่าผ้าไม่อัดกาวนะคะ อันนี้เราก็จัดโปรเห็นไหมคะ ด้านหลังลายสวยงามมากนะคะ เราจัดโปรให้ทุกท่านเลยนะคะ เพียงแปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านชุดละแปดร้อยบาทนะคะ วันนี้เรามีเฮนะคะ มีเฮเหมือนเดิมนะคะ ชุดละแปดร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว อันนี้อกห้าสิบเป็นคอวีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นคอวีนะคะ เป็นคอวีนะคะ ชุดละแปดร้อยบาทนะคะ แต่เราจะมาตัวนี้นะคะวรดาสามารถจัดโปรให้ท่านซุปเปอร์โปรอีกนะคะ อันนี้ลายสายฝนนะคะ ลายสายฝนน้ำน้ำไหลนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้ววรดาก็ตัดไปแล้วนะคะ ขายหมดทุกผืนเลยนะคะ อันนี้แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทเช่นกัน อันนี้อก อกสี่สิบอกอกเท่าไหร่นะคะ อันนี้อกห้าสิบนะคะ ตัวนี้อกห้าสิบนะคะ อันนี้ number อะไรเนาะตัวนี้หนึ่งสองสามไปแล้ว number สี่นะคะ อันนี้เป็น number สี่เนาะ เดี๋ยววรดายก number ให้ ไปไหนแล้วเนาะเบอร์สี่นะคะ อันนี้เราก็มาพิเศษนะคะแปดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจเอาเป็นคู่เป็นคู่วรดาจัดโปรให้เลยนะคะ เฉพาะลายนี้นะคะ เฉพาะลายน้ำไหลนะคะ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นสีตะกอลายนั้นไม่ได้นะคะ แต่อันนี้วรดาขอนะคะ พิเศษให้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือตัวนี้นะคะ เป็นลายนี้นะคะ เป็นลายนี้นะคะ แต่ถ้าพื้นเดียวก็คือแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทวรดาจัดโปรแต่อันนั้นไม่ได้นะคะวรดาขอเพราะว่าปกติตัวนั้นต้องขายชุดละเก้าร้อยอย่างต่ำนะคะ แต่วรดาจัดโปรให้ท่านเพียงแปดร้อยบาทนะคะ แต่อันนี้จะได้คู่ละพันห้าอยู่นะคะวรดาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มียอยเช่นกันนะคะ แล้วเราก็ปรับยอยเหมือนกันนะคะ ยอยแยกข้างสองข้างแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ น่ารักใส่สบายนะคะ มียอย หากแม่แม่ท่านใดไม่ต้องการยอยบอกวรดาจะเอาออกให้นะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบแปดนะคะ อกสี่สิบแปดก็สวยนะคะ ใหญ่เก๋ไก๋ลายนี้นะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษเลยนะคะ number ห้านะคะ ชุดละแปดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าท่านอยากเอาสองชุดเป็นคู่ก็พันห้านะคะ วรดาจัดโปรให้เฉพาะลายน้ำฝนนะคะ ลายสายฝนน้ำไหลนะคะ สายฝนน้ำไหลคือตัวนี้นะคะ สวยนะคะ เรา ทำให้ขึ้นมาด้วยนี่ค่ะเป็นกระเป๋าใหญ่ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้นะคะ นี่ค่ะงามมากนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะแปดร้อยบาท ถ้าลายน้ำไหลนี่คู่ละพันห้าได้นะคะ วรดาพิเศษให้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านรับรองนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ งาม ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบแปดเหมือนกันนะคะ เป็นลายสายฝนเหมือนกันเหมือนกับเบอร์ที่ผ่านมาแต่ตัวนี้จะมีสไลด์ขาวนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ลายแต่ละลายจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้ number หกนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีอยู่หก number นะคะ อันนี้ก็แปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ อกสี่สิบแปดนะคะห้าสิบก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้แต่เราจัดโปรให้ท่านคู่พันห้าร้อยบาทนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทวันนี้เราจัดโปรได้นะคะ อันไหนที่จัดได้เราก็จัดนะคะนี่ค่ะสวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจเห็นไหมคะ ลายแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะ ลายแต่ละลายไม่ซ้ำแบบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเราสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสวย เป็น ผ้าคามลาย สายฝนน้ำไหลนะคะนี่งามเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้เนื้อแน่นนะคะ เราจัดโปรให้ท่านแปดร้อยบาท แล้วก็คู่ละพันห้าเฉพาะลายนี้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจที่ผ้าวรดายกขึ้นมานะคะทักทายกันเข้ามานะ วันนี้เรามีผ้าส่งให้ช่างตัดอยู่นะคะ แต่ตัดยังไม่เสร็จลายนี้นะคะ สีเข้มอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จัดโปรแปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เราสามารถใส่กันได้นะคะ คู่ละพันห้านะคะ เฉพาะรุ่นนี้ แต่ถ้าอันนั้นไม่ได้นะคะ อันสีตะกออันนี้วรดาจัดให้แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ช่างเอาไปตัดเห็นไหมคะลายเสียบนี่สวยงามมากนะคะ จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะ แต่รอสักวันสองวันนะคะ เดี๋ยวสินค้าเราก็เสร็จมานะคะ หากท่านใดสนใจผ้าชุดแสกตัวนี้ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีนอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สุดท้ายแล้วเราไม่มีอะไรได้จากคำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอน วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบคุณ